คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้เสนอเรื่อง พิธารอดหรือไม่ ลุ้นระทึก พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ จะตกม้าตายหรือเปล่า ประเด็นการถือหุ้นสื่อของนักการเมืองไม่ต่างจากฝันร้าย เพราะจุดจบมันคือถูกตัดสิทธิ์ ต้องเว้นวรรคและยุบพรรค กรณีของพิธาเรียกแขกได้เยอะพอควร เพราะในมุมกฎหมายควรจะทำให้ชัดเจน หากวันนี้ไม่เคลียร์ วันหน้าพิธาก็โดนตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ดี ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นคือพิธาถือหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้น รัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 บัญญัติห้ามมิให้บุคคลที่เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส.เรืองไกร ลีกิจวัฒนะ นักร้องเสียงทองไปขุดคุยพบว่าข้อมูลณวันที่ 7 เมษายน พิธายังคงเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนในลำดับที่ 6,121 เลขทะเบียนผู้ถือหลักทรัพย์ 4030954168 จำนวน 42,000 หุ้น เมื่อตรวจสอบจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ข้อมูลของบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน พบว่าเป็นนิติบุคคลที่ยังดำเนินกิจการอยู่ ธุรกิจตอนจดทะเบียน ระบุการออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียง ยกเว้นทางออนไลน์ วัตถุประสงค์ตอนจดทะเบียน ระบุสถานีโทรทัศน์ หมวดธุรกิจ ระบุว่ากิจกรรมเผยแพร่ภาพยนตร์ วีดิทัศน์ และรายการโทรทัศน์ ปีที่ส่งงบการเงินคือปี 2560 ต่อเนื่องถึงปี 2564 ตรวจสอบข้อมูลบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน จากเว็บไซต์พบว่าบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน ประกอบกิจการรับจ้างโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกชนิด ทุกประเภท มีรายได้ปี 2565 รวม 21 ล้านบาท มีรายได้ปี 2564 รวม 24 ล้านบาท บริษัทมีการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันพุธที่ 26 เมษายน 2566 ข้อมูลของเรืองไกรแสดงว่าบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนยังดำเนินกิจการอยู่ แต่เป็นการดำเนินกิจการในรูปแบบไหน ข้อมูลอีกด้านจากอนุพงษ์ชัยฤทธิ์ รองผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย หรือไทย PBS สรุปความมาตามนี้ครับ 1. หยุดประกอบกิจการสถานีโทรทัศน์ไอทีวีตั้งแต่ 24 นาฬิกาวันที่ 7 มีนาคม 2550 สืบเนื่องจากการบอกเลิกสัญญาร่วมงานของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี 2. ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดีลิสถอดหุ้นไอทีวีจากการซื้อขายตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2557 3. ปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างการฟ้องร้องพิพาททางกฎหมายกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สืบเนื่องจากกรณีที่อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาดว่าการบอกเลิกสัญญาของสปน.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้สปน.ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน 2,890 ล้านบาท 3.1 ต่อมาสปน.ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ ซึ่งศาลปกครองมีคำสั่งยกคำร้องของสปน. 3.2 มกราคม 2564 สปน.ยื่นอุทธรณ์คำสั่งของศาลปกครองกลางต่อศาลปกครองสูงสุด คดีอยู่ระหว่างการพิจารณา 4. ปีบัญชี 2565 ไอทีวีมีรายได้จากการลงทุนและดอกเบี้ยรับ 20.5 ล้านบาท วงเล็บผลตอบแทนจากตราสารหนี้และตราสารทุน กำไรสุทธิ 8.5 ล้านบาท 5. ไอทีวีมีบริษัทย่อย1บริษัท คือบริษัทอาร์ตแวร์มีเดีย ให้เช่าอุปกรณ์ผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์ ผลิตรายการโทรทัศน์ ซื้อขายลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ และรายการโทรทัศน์ และกิจกรรมการตลาดอื่นๆ สถานะปัจจุบันของบริษัทคือหยุดประกอบกิจการ 6. กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ที่โดยพฤติการมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายและการดำเนินงานของบริษัทไอทีวีในปัจจุบัน คือบริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน 7. การรักษาสถานะความเป็นนิติบุคคลของบริษัทไอทีวีเพื่อดำเนินการฟ้องร้องกับสปน.วงเล็บความเห็นผู้เขียน ครับ สถานะของไอทีวีไม่ได้ปิดอย่างถาวร ปี 2565 ยังมีรายได้จากการลงทุน มีบริษัทลูกให้เช่าอุปกรณ์ผลิตรายการ หยุดกิจการไปแล้ว แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าปิดไปเมื่อไหร่ เมื่อไอทีวียังคงมีความเคลื่อนไหว การตั้งบริษัทลูกขึ้นมาใหม่ย่อมทำได้ ปัจจุบันกิจการสถานีโทรทัศน์สามารถนำเสนอข้อมูลข่าวสารได้ในหลากหลายรูปแบบ ไม่จำเป็นต้องออกอากาศผ่านสถานีโทรทัศน์เพียงอย่างเดียว แพลตฟอร์มอื่นๆ อาทิ YouTube Facebook TikTok ล้วนได้รับความนิยมมากกว่าฟรีทีวีด้วยซ้ำ ฉะนั้น ประเด็นเรื่อง ไอทีวี ยังประกอบกิจการสื่ออยู่หรือไม่ คงต้องพิจารณากันอย่างละเอียด เพราะหากเปลี่ยนคำถามว่า ไอทีวี ยังมีความพร้อมในการประกอบกิจการสื่อหรือไม่ ก็จะได้รับคำตอบที่ต่างออกไป แล้วพิธาถือหุ้นสื่อขัดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ รัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ไม่ได้บอกว่าถือหุ้นเท่าไหร่ถึงจะขัดรัฐธรรมนูญ บอกเพียงว่าห้ามเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้น สดสดร้อนๆ มีคำพิพากษาศาลฎีกา คดีที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำเขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดนครนายก ทำหนังสือแจ้งตัดสิทธิ์ ชาญชัย อิสระเสนารักษ์ อดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์ เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง คำพิพากษาระบุว่า คดีนี้ข้อเท็จจริงปรากฏว่าผู้ร้องมีหุ้นในบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน จำนวนเพียง 200 หุ้น จากจำนวนหุ้นที่ชำระแล้วทั้งหมด 2,973,925,791 หุ้น และมูลค่าหุ้นทั้งหมดของบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน ตามราคาตลาดณสิ้นปี 2565 เป็นเงิน 579,971 ล้านบาท ในขณะที่หุ้นของผู้ร้องมีมูลค่าตามราคาตลาดในวันเดียวกันเป็นเงินเพียง 38,000 บาท การที่ผู้ร้องเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน จำนวนเพียง 200 หุ้นดังกล่าว ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก ผู้ร้องย่อมไม่มีอำนาจสั่งการให้บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน ดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ร้อง และพรรคการเมืองของผู้ร้อง หรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครและพรรคการเมืองอื่น เพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งของผู้ร้อง หรือพรรคการเมืองของผู้ร้องได้ เนื่องจากผู้ร้องมิใช่เจ้าของ หรือมีจำนวนหุ้นในจำนวนมากพอที่จะสามารถกระทำเช่นนั้นได้ การตีความบัญญัติของกฎหมายตามลายลักษณ์อักษร ให้ผู้ร้องมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เพราะเหตุเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน เพียง 200 หุ้น ย่อมไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ การที่ผู้คัดค้านไม่ประกาศรายชื่อผู้ร้อง เป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่จังหวัดนครนายก จึงเป็นการไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 98 วงเล็บ 3 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 มาตรา 42 วงเล็บ 3 จึงมีคำสั่งให้ผู้คัดค้านเพิ่มชื่อนายชาญชัย อิสระเสนารักษ์ ผู้ร้องและประกาศรายชื่อผู้ร้องเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดนครนายกของพรรคประชาธิปัตย์ คดีชาญชัยจะเป็นบรรทัดฐานให้กรณีพิธาหรือไม่ จบที่ศาลครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์